สวยๆเอาไว้เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะที่สวยมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลูกค้าถามถึงสีชมพูเยอะมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับตัวที่ดาใส่นะคะ ตอนนี้ดามีให้ครบไซส์นะคะเอ่อหนึ่งเซตนะคะสามสิบแปดนะคะสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แล้วก็สี่สิบหกนะคะ มีทั้งสีชมพูกะปิที่ดาใส่แล้วก็สีขาวเลยค่ะนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นงานผีเสื้อนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วนะสำหรับตัวนี้นะคะ งานสวยมากๆนะคะ อยากให้ได้ไปเนาะเพราะว่ารุ่นนี้นะคะจะเป็นเนื้อผ้าที่เป็นลูกไม้เนื้อคอตตอน แล้วก็สีสวยลายสวยไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ตัวที่ดาใส่นะคะก็คือไซส์สี่สิบนะคะ ดาใส่ไซส์สี่สิบอยู่นะคะนางแบบนะคะ รอบอกสามสิบหกนะคะ เอวสามสิบสองสะโพกสี่สิบนะคะ ใส่ไซส์สี่สิบอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ทักทายลูกค้าทุกคนเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาประจำนะคะ แล้วก็เพิ่งมาใหม่นะคะ ก็วันนี้นะคะก็ฝากแชร์ไลน์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปที่กลุ่มส่วนตัวของทางร้านนิดนึงเนาะเพื่อที่จะได้ให้ลูกค้าเห็นว่าดามาแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะตามสัญญานะคะก็จะหางานไซส์ห้าสิบด้วยไซส์ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็สีขาวสีชมพูให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวพยายามขึ้นให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เอ่อตัวที่ดาใส่นะคะ ดาตั้งใจเลือกมาใส่ตัววันนี้ เพราะว่าดารู้สึกว่าดาชอบลายผีเสื้ออยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นลายที่ขายดีอยู่แล้วนะคะ อย่างตัวที่ดาใส่นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูกะปิสีนี้เลยนะคะ เป็นลายผีเสื้อแบบนี้นะคะ มันจะเป็นสีชมพูแบบว่ากะปิเลยใส่ง่ายนะคะ เข้ากับผิวคนไทยมากๆ คือเป็นคนผิวคล้ำก็ใส่ได้ ผิวขาวก็ใส่ได้นะคะ ตัวทรงเสื้อนะคะ จะเป็นแขนตุ๊กตานะ จะเป็นแขนพองแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้ารูปนะคะ แล้วก็ตรงคอนะคะ จะเป็นคอถังขึ้นมานะคะ แต่ว่าเวลาใส่เนี่ยดารู้สึกว่ามันจะไม่ตันนะ เพราะว่าเราใช้เป็นงาน ซี ทู ค่ะ ก็คือซับในเนี่ยจะอยู่ตรงระดับอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ปล่อย ซี ทู นะคะทำให้เวลาใส่เนี่ยเราก็จะดูไม่ตันนะคะ ยกแขนถามว่าอึดอัดไหมดาไม่อึดอัดนะ มันเป็นแขนนะคะ ตุ๊กตาก็จริงนะคะ แต่ว่าเราใช้เป็นงานกระดุมนะ งานกระดุมนะคะ งานกระดุมนะคะออกได้นะคะ สามารถปลดออกได้ระหว่างวันนะคะ ฉะนั้นงานที่เป็นงานแบบนี้ค่ะ ก็คือจะไม่ล้างแขนเลยนะคะ อีดรอปอ่ะนะคะ นี่นะคะ สีชมพูกะปินะคะ ตอนนี้เรามีให้ครบไซส์หนึ่งเซตค่ะ ก็คือ สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ แล้วก็ สี่สิบหกนะคะ เดี๋ยวเปิดราคาให้ก่อนเลยนะคะ เปิดราคาให้ก่อนนะ รุ่นนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ วันนี้ในไลฟ์นะคะสำหรับลูกค้าที่มาชมไลฟ์นะคะ รหัสคอควายงองูหนึ่งคอควายงองูหนึ่งนะคะ ตัวที่เราใส่อยู่นะคะ เอาไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เอาไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ตัวที่เราใส่อยู่นะคะ ตอนนี้มีครบไซส์หนึ่งเซตนะคะสำหรับสีชมพูกะปินะคะ แล้วก็สีขาวก็มีครบไซส์หนึ่งเซตเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้สีขาวนะ ลายผีเสื้อนะคะ ลูกค้า เป็นเนื้อผ้าลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะ สีขาวลายผีเสื้อนะคะ แล้วมี อีกสีหนึ่งที่อาจจะแบบว่า มีแค่สามสิบแปดนะคะ มีแค่สามสิบแปด สีนี้เหลือแค่สามสิบแปดเท่านั้นนะคะ ใครเอารุ่นนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เฉพาะลูกค้าในไลน์นะ รหัสคอควายงองูค่ะ คอควายงองูหนึ่งนะคะ คอควายงองูหนึ่งค่ะ เท่าไหร่คุณโสภานะคะ คุณโสภาตัวนี้นะคะ ในไลน์หนึ่งพันหกห้าร้อยห้าสิบค่ะ ปกติรุ่นนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ นอกไลน์สามารถสั่งซื้อได้นะคะ แจ้งรหัสคอควายงองูหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ถ้าลูกค้า ซี เอฟ ในไลฟ์วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สีนี้เหลือแค่ตัวเดียวค่ะ คือไซส์สามสิบแปด ตัวนี้เลยนะคะ สีชมพูกีบบัวนะคะ ถ้าใส่ไซส์สามสิบแปด ต้องเป็นคนตัวเล็กกว่าดานะ ตัวนี้ดาใส่ไซส์สี่สิบค่ะ ดารอบอกสามสิบหก เอวสามสิบสอง สะโพกสี่สิบ น้ำหนักหกสิบห้า สูงหนึ่งร้อยห้าสิบหก ดาใส่ไซส์สี่สิบ สี่สิบอยู่ ตัวนี้ไซส์สามสิบแปดนะคะ ต้องเป็นคนรอบอกประมาณสามสิบสี่นะคะ สามสิบสี่ รอบประมาณนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ไซส์สามสิบแปดนะคะ แล้วก็สีเดียวกันกับที่ดาใส่ค่ะ มีครบไซส์นะคะ รุ่นเซลล์ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ในไลฟ์ค่ะ รหัสคอควายงองูหนึ่งค่ะ รุ่นนี้ปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ซื้อนอกไลฟ์นะคะ ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ คอควายงองูหนึ่งค่ะ สีที่เราใส่คือสีชมพูกะปิ ส่วนตัวนี้คือสีชมพูกีบบัว กีบบัวเหลือ สามสิบแปด ไซส์เดียวนะคะ ตัวนี้เหลือครบไซส์นะคะ อย่างละหนึ่งตัว ส่วนสีขาวก็เหลืออย่างละหนึ่งตัวเช่นเดียวกันนะคะ เหลืออย่างละหนึ่งตัวเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ เอ่อ ดาจัดสต็อกมาแล้วนะคะ เนี่ยสีชมพูก็จะเหลือประมาณแค่นี้แล้วนะคะ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ รุ่นนี้นะ รหัสเอ่อคอควายงองูหนึ่งสีกะปิไซส์สี่สิบสองได้เลยนะคะ สี่สิบสองนะคะ สี่สิบสองสีกะปินะคะ สี่สิบสองสีกะปินะคะ ได้เลยค่ะ คุณสำลีนะคะ คุณสำลีได้ สี่สิบสอง สีกะปิไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นแล้วนะคะ จะเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นแล้ว อันนี้คือรหัสแรกที่เปิดวันนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูได้เลย มีงานหลายแบบนะคะ แล้วก็วันนี้ดานัดกับลูกค้าไซส์ห้าสิบไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าไซส์ห้าสิบเตรียมรอได้เลย ใครมาแล้วบอกดาหน่อยนะ ดาจะได้รู้ว่า อ๋อ ลูกค้ามาแล้วนะคะ ดาจะได้ขึ้นห้าสิบให้เลยอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เซลล์ในไลฟ์คอควายงองูหนึ่งนะคะ ปกติรุ่นนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ใครเอานะคะ พิมพ์รหัสตามด้วยสีตามด้วยไซส์ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราข้ามแล้วนะ เดี๋ยวมารุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้มีของเข้ามาเอ่อสีขาวเซตหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นให้เลยนะคะ มีสีขาวมาเซตหนึ่งนะคะ มีสีขาวมาหนึ่งเซต ก็คือมีครบไซส์ สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ สวัสดีคุณศรีนวลค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สีขาวมาแล้วนะคะ สีขาวมาแล้วนะคะ ใครเอาสีขาวรุ่นนี้นะคะ ที่รออยู่นะคะ เตรียมตัวได้เลย คอควายงองูสองค่ะ คอควายงองูสองรุ่นนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ คุณเพลินบอกว่า ห้าสิบ เลย โอเค คอควายงองูสองนะคะ รุ่นนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สีขาวเข้ามาแล้วนะ ใครที่รองานกระดุมด้านหน้าคอวีนะคะ เตรียมตัวเลย แขนยาวสีชมพูที่แขวนอยู่ ติดกับสีเขียวขอดูด้วยซ้ายมือ โอเค ตัวนี้ เดี๋ยวนะ ขวาซ้าย ซ้ายมือดาใช่ไหม ซ้ายมือดาใช่ไหมคะ ถ้าซ้ายมือดาคือฝั่งนี้นะคะ อ่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ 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 มีสองสีนะคะ ที่เราจะขึ้นวันนี้ที่มีครบไซส์ก็คือมี สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ แล้วก็ สี่สิบหก คอควายงองูสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ตัวนี้เป็นลายเกสรดอกไม้นะคะ ก็คือตรงคอเนี่ยจะมีเกสรรอบเลยนะคะ ยาวจนถึงด้านล่างเลยนะคะ รุ่นนี้ทรงเสื้อจะเป็นงานกระดุมด้านหน้าคอวีนะคะ กระดุมด้านหน้าคอวีค่ะ แขนจะเป็นแขนทรงกระบอกตรงนะคะ เป็นทรงแขนกระบอกตรงค่ะ สีขาวสามารถอีกฝั่งหนึ่งโอเคนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้มีไซส์ สามแปด นะคะ ตัวนี้มีแค่ไซส์ สามสิบแปด เท่านั้นนะคะ เป็นทรงเสื้อคลุมกระดุมด้านหน้าเดี๋ยวรอเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวดาเปิดรหัสให้นะ ตัวนี้นะคะมีครบไซส์นะคะ สีเหลืองกับสีชม เอ่อ สีขาวนะคะ ใครเอานะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เป็นลายเกสรนะคะ ลายเกสรนะคะ เนื้อผ้าเนื้อรุ่นนี้นะคะ จะมัน มันจะมีความเป็นเนื้อเงานะคะ เป็นเนื้อเงานะคะ เนื้อเงานะคะ รุ่นนี้สวยมากนะคะ แล้วก็มากี่ครั้งก็หมดทุกครั้งแน่นอนนะคะนี้เพราะว่างานสวยจริงๆนะคะ โอเคค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทอ่ะมีสีแดงอีกสีหนึ่งลืมสีแดง แล้วก็มีสีแดงด้วยนะคะ มีแดงด้วย อ่ะเดี๋ยวไล่ใหม่นะคะ รหัสสองนะคะ คอควายงองูสอง มีขาว มีเหลืองนะคะ แล้วก็มีแดงค่ะนะคะ มีขาว มีเหลือง มีแดง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สีขาวจริงๆหมดไปแล้วนะ มีลูกค้ายกเลิกนะคะ ก็เลยได้มาอีก ครบเซตนะคะ ถ้าไม่ยกเลิกก็คือหมดแน่นอนนะคะ ตอนนี้มีครบไซส์นะคะ ใครอยากได้รุ่นนี้สีขาวนะคะ ใส่ออกพรรษางานบุญงานบวชได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้สีขาวนะคะ สีเหลืองก็สวยนะลูกค้า สีเหลืองเวลาใส่อะค่ะ จะทำให้เราแบบดูสว่างเลยนะคะ ผ้าถุงโทนสีเหลืองไพสีเหลืองขมิ้นอะไรแบบนี้เนาะ สีเหลืองได้เลยนะคะ แล้วก็สีแดงใครยังไม่ค่อยมีสีแดงนะคะ สีแดงตัวนี้ก็คือจะเป็นสีออกแดงเลือดนกนะคะ เป็นสีแดงที่ใส่แล้วสวยมาก คนผิวคล้ำใส่ได้ แล้วก็ดาเคยใส่สีแดงรุ่นนี้แล้ว แล้วก็ชอบมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีแดงที่แบบใส่แล้วขับผิวสุดๆเลยนะคะ สามสีนะคะ นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดาขอวางรุ่นนี้ก่อนนะคะ รหัสสองนะคะ รหัสสองนะคะ อ่ะเดี๋ยวดาเปิดรหัสรุ่นนี้ให้นะคะ รุ่นนี้จะมีเฉพาะแค่ไซส์สามสิบแปดนะคะ มีแค่สามสิบแปดเท่านั้นนะ รุ่นนี้ค่ะ ดาจะเรียกเป็นทรงเสื้อคลุม เนื่องจากว่ารุ่นนี้นะคะ ตัวเสื้อเขาจะเป็นเอ่อทรงสอง สองตัวนะคะ เป็นทรงกระดุมหน้านะคะ แล้วก็ตัวด้านในเนี่ยเขาจะเป็นงานเนื้อผ้าลินินเป็นสายเดี่ยวนะคะ ซับในแยกกับตัวเสื้อด้านนอกนะคะ ตัวนี้สามารถนำไปใส่แมทกับชุดอื่นๆได้ อย่างเช่นเป็นเสื้อคลุมนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นลายเก่าค่ะลูกค้า แต่ว่าเพิ่งเอามาโชว์เนาะ เพราะว่าเหลือแต่ไซส์เล็กนะคะ รุ่นนี้นะคะ ทรงเสื้อเขาจะเล็กกว่าปกตินิดนึงนะคะ ฉะนั้นดาแนะนำรุ่นนี้ถ้าได้ไปเนี่ยต้องเผื่อไซส์ อย่างเช่น ถ้าเป็นคนใส่อย่างดาเนี่ย ดาใส่อย่างดาเนี่ย ดาใส่รุ่นนี้ สี่สิบ แน่นมากนะคะ เพราะว่าตรงช่วงแขนเห็นไหม แขนเขาจะแบบทรงสลิมเล็ก แต่ว่าแขนจะเป็นทรงแขนยาวค่ะลูกค้านะคะ ทรงแขนจะเป็นทรงแขนยาวนะคะ อย่างดาใส่นะคะ ดาใส่ไซส์ สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสี่ ได้เลย สี่สิบสี่ จะหลวมไปนิดนึง แต่ถ้า สี่สิบสอง เนี่ยอยู่ในระดับที่โอเคนะคะ ฉะนั้นคนที่จะใส่ สามสิบแปด ได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่ใส่ไซส์ สามสิบหก หรือ สามสิบสี่ นะคะ ถึงจะใส่ไซส์ สามสิบแปด นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ทรงแขนเขาสลิมจริงๆนะคะ แต่ถ้าเป็น ลายใหม่นะคะ ลายใหม่ที่มีไซส์นะคะ ก็จะมีลายนี้นะคะ ลายนี้จะมีเหลืออยู่ประมาณ สอง สาม สีนะคะ ที่ยังมีถึงไซส์ สี่สิบหก นะคะ เดี๋ยวดาขออนุญาตเปิดให้ดูเลยละกันเนาะ คอควายงองูสามนะคะ ให้เป็นรหัสเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าอมเทาค่ะลูกค้านะคะ ลายใหม่คือจะเป็นลายดอกไม้ที่เป็นมนๆนะคะ ต่างกันแค่ตัวดอกไม้นะคะ ตัวที่ดาถืออยู่จะเป็นฟ้าอมเทาค่ะ เหลือบไปทางเทานะคะ รุ่นนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ วันนี้เอาไป หนึ่งพันหกร้อย บาท รหัสคอควายงองูสาม คอควายงองูสามนะคะ คุณบุษบาบอกว่าคอควายงองูสองสีขาวไซส์ห้าสิบจ้า ไม่มีดามีถึงไซส์แค่ สี่สิบหก นะ มีถึงไซส์ สี่สิบหก นะคะ เดี๋ยวดาเปิดไซส์ ห้าสิบ ให้ค่ะ คุณบุษบา ดามีทรงนี้ที่เป็น ห้าสิบ อยู่นะ ดามีนะ ดามีนะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ สีออกจะเป็น อ่ะ ตัวนี้นะคะ สีออกจะเป็นออกส้มๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นออกสีส้มนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ คอควายงองูสาม มีถึงไซส์ สี่สิบหก นะคะ ตัวนี้นะ สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ แล้วก็ สี่สิบหก อย่าลืมบวกไซส์เพิ่มให้ดานะ อย่าลืมนะ ตัวนี้นะ ใส่ สี่สี่ อยู่บวกเป็น สี่หก เลย แต่ถ้าเป็นลูกค้าไซส์ สี่หก ดาไม่มั่นใจเลย เพราะว่าอาจจะใส่ไม่ได้ เพราะว่าตัวตัวไหล่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะ ตัวเสื้อไม่ยาวนะคะ รุ่นนี้ทรงเสื้อความยาวจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะ รุ่นอื่นๆจะยาวอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ประมาณนี้ แต่รุ่นนี้จะเป็นทรงเสื้อครอป เป็นทรงเสื้อตัวเล็กนะคะ ใส่เป็นเสื้อคลุมได้ ใส่เป็นแบบว่า เอ่อ เป็นแบบทรงแบบว่าเสื้อครอปได้เลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ดาลด หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ คอควายงองูสามนะคะ รหัสสองมีถึงแค่ไซส์ สี่สิบหก จ้ะลูกค้านะคะ รหัสสองนะคะ เดี๋ยวให้ขึ้นดูอีกทีหนึ่งอ่ะ รหัสสองจะมีถึงแค่ไซส์ สี่สิบหก นะคะ คุณพลอยมีถึง สี่สิบหก เดี๋ยวดาเปิดไซส์ ห้าสิบ ให้ แต่ว่าจะมีแต่สีขาวนะ ถ้าเป็นทรงนี้นะ ตัวนี้มีถึงไซส์ สี่สิบหก นะคะ คอควายงองูสองนะคะ มีถึงแค่ สี่สิบหก เท่านั้นนะลูกค้านะนะคะ เดี๋ยวเอา สี่แปด ห้าสิบ ให้ดูนะคะ ทรงนี้นะ ทรงแบบนี้เลยนะคะ ทรงแบบนี้เลยนะคะ ห้าสิบ นะคะ สีขาวนะคะ คุณบุษบานะคะ คุณบุษบาอยากได้สีขาวนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ คือไซส์ ห้าสิบ นะคะ ลายเสื้อจะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ตัวที่ดาถืออยู่คือ ห้าสิบ เลยนะคะ จะเป็นตัวใหญ่ ดาเปิดเป็นรหัสที่สี่นะ คอควายงองูสี่ รหัสที่สี่ค่ะ นะคะ ตัวนี้นะคะ ดาดา ดาขึ้นให้ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวดาเซลให้ด้วยนะ เดี๋ยวดาเซลให้ด้วยนะ ไซส์ห้าสิบนะ มีสี่แปด มีห้าสิบนะคะ รุ่นนี้นะ รหัสคอควายงองูสี่ค่ะ คอควายงองูสี่นะคะ detail ทรงเสื้อเป็นคอวีกระดุมด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะ ลูกไม้จะเป็นเนื้อ cotton นะคะ ตัวนี้มี detail ที่น่ารักเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นะคะ ที่เป็นแบบดอกเล็กๆนะคะ ติดรอบเลยนะคะ ตั้งแต่ตรงคอลงมาถึงด้านล่างเลยนะคะ รวมถึงนะคะ ตัวที่ตัวเนี่ยก็มีด้วยนะคะ อันนี้คือชายแขนของเขานะคะ ตัวที่ดาถืออยู่คือไซส์ห้าสิบเลยนะคะ สามารถใส่ได้นะ สี่สิบแปด ห้าสิบ มีนะคะ รุ่นนี้นะ ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เอาไป หนึ่งพันหกร้อย บาท คอควายงองูสี่ค่ะ คุณบุษบา คุณพลอยชอบไหมเอ่ย นะคะ คุณพลอยอยากได้สีเหลืองใช่ไหมนะคะ สีเหลืองไม่มีนะ รอบนี้ทำห้าสิบมาแค่สีเดียวคือสีขาวนะคะ รอบนี้นะคะทำมาสีเดียวคือสีขาว เดี๋ยวจะเปิดงานครบไซส์ให้ด้วยนะคะ งานต่อไปจะมีครบไซส์เลย สามสิบแปดถึงสี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ไซส์ห้าสิบค่ะ มีไซส์ห้าสิบนะคะ ลูกค้าไซส์ใหญ่นะคะ มาอุดหนุนได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าไซส์ใหญ่ต้องชอบแน่นอน เพราะว่าใส่สบายจริงๆ แล้วก็ใส่สวยด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นทรงกระดุมหน้าเหมือนกัน เดี๋ยวเราขอติดกระดุมนิดนึงนะคะ มีถึงห้าสิบเลยเหมือนกันนะคะ เป็นงาน two-tone นะคะ งาน two-tone ดัดขายขายราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ รุ่นนี้นะ ลูกค้ารับกันไปเยอะแล้วนะคะ รุ่นนี้ ปกติทำถึงแค่ สี่สิบหก นะคะ มีรอบนี้นะคะ สีแดง two-tone รุ่นนี้ค่ะ มี ห้าสิบ มาแล้วนะคะ มี ห้าสิบ มาแล้วนะคะ ตัวนี้เขา ห้าสิบ มาแล้วนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นสีแดงนะคะ หลายโทนนะคะ รวมกันนะคะ เป็นสีแดงนะคะ สีแดงเลือดนกนะคะ แล้วก็สีแดงอ่อน สีแดงเข้มตัดกันนะคะ รุ่นนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ คอควายงองูสองสวยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ รหัสนะคะ คอควาย งองูห้านะคะ อันนี้รหัสที่ห้าแล้วนะคะ รหัสที่ห้านะคะ รหัสที่ห้าเขาเรียกว่าเป็นเลื่อมนะคะ ปักทั้งตัว เขาเรียกว่าเป็นเลื่อมนะคะ ปักทั้งตัวเลยนะคะ แบบนี้ เป็นเลื่อมสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาจะมี detail ตัวดอกไม้นะคะ แล้วก็ตัดดอกนะคะ ให้มันสีเข้มอ่อนนะคะ ให้มีความสวยโดดเด่นของตัวเนื้อผ้านะคะ รวมถึงเนื้อผ้าที่ใช้ค่ะ เป็นเนื้อคอตตอนที่นิ่มมากๆนะคะ อ่ะดูจากการจับดานะ เนี่ยนิ่มมากๆค่ะ จริงๆนะคะ ฉะนั้นคนใส่เนี่ยจะใส่แบบสบายนะคะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดี รวมถึงรุ่นนี้เนี่ยสวยมากๆจริงๆนะคะ รุ่นนี้ดาเคยใส่แล้วเหมือนกันนะคะ ใครขอรีวิวก็ได้เลย เดี๋ยวดาส่งรูปให้ดูนะคะ แล้วก็หน้าโปรไฟล์จริงๆดาก็ลงเอาไว้ให้ดู หลายครั้งแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่าดารู้สึกว่าเวลาใส่อะค่ะเอ่อดาเป็นคนผิวไม่ขาวมากนะคะ ใส่สีเนี้ยมันขึ้นมากๆ มันทำให้เราดูสว่างขึ้นนะคะคอควายงองูห้า หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ รุ่นนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ วันนี้งานเยอะเหมือนกันนะ วันนี้งานเยอะนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ก็ รุ่นนี้ค่ะนะคะ รุ่นนี้มีสีชมพูด้วยนะคะ แป๊บนึงนะคะ มันเดี๋ยว รุ่นนี้นะคะเป็นลายกระหนกนะคะ เป็นเสื้อลูกไม้ลายกระหนกนะคะ มีหลายสีมากๆนะคะ เดี๋ยวดาจะค้างสีให้ลูกค้าดูก่อนนะ มีสีอะไรบ้างนะคะ มีเขียวนะคะ มีขาว มีเทานะคะ มีส้มอิฐ มีมะเหมี่ยว มีเหลือง มีชมพู มีฟ้าอมเทานะคะ งานสีสวยมากนะคะ ตัวนี้เขาคือเอ่อลายกระหนกนะคะ ลายกระหนกนะคะ เป็นลายขายดีของที่ร้านนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีดีเทลเป็นคอปาดแขนกระบอกตรงนะคะ ตัวนี้คือสีขาวค่ะ ตัวที่ดาถืออยู่นะคะ คือสีขาวนะคะ แล้วก็ มีสีเขียว นะคะ สีขาว สีเขียวค่ะ รุ่นนี้นะคะ หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ดาเซลในไลฟ์วันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ราคานี้นะคะ มีไซส์ใหญ่สุดคือไซส์อะไรนะคะ ถ้าสีทั้งหมดเนี้ยมีถึงไซส์ สี่สิบหก ทุกสีเลยนะคะ แล้วก็มี สาม สี ห้าสิบ นะคะ สาม สีนี้นะคะ มีถึงไซส์ ห้าสิบ ค่ะลูกค้านะคะ